สบายดีสบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ,ใหญ่ทุกคนทุกท่านสบายดีเอฟซีเมื่อทุกคนเมื่อนี้ก็เลยว่ามาตัดผมเมออพ่อใหญ่พ่อใหญ่ทินเนาะเมื่อนี้ก็เลยมาลองเป็นสร้างเมื่อหนึ่งวันเน,ะ <c oughs> นาะการใช้ชีวิต <c oughs> หนึ่งวันมามาตัดผมมาเพิ่นนะต,ตัดแบบบ้านๆนี่แหละ่ป็นหูส่งเพื่อดอกเพราะว่าตัดไม่ได้เป็นดอกน,นี่กันเลยจับตรงเดิอมา ไทยไทยเปื no? ่อนในโรงแรมเนาะอ่หลังจากตาเธอพัใหญ่เรียบร้อยเห็นเบาส่งพันยังสิบประมาณนั้นเนาะตัดลายของ้อนเพราะพันอ่อนหนาเราสามีเพันยังอ่อนหนาอยู่เน๊ะก็เลยตัดมีีตัดรอนไปเลยนะจะก็เออหนึ่งส่งเพื่นเลยเนาะงูขับคอมเมนต์เนี้ยเด้อทางเอฟซีทางฝั่งไทยไอเอ้ยทุกคนกันได้ก็เลยว่าไทยคือร้านน้อยอีกแบบนี้เนาะ เดนน้อยกันไทยไทยไปเลยเลยไหเกี้ยวไปเกี้ยวมาลมแห้งแห่งนะยากาศลมแห้งแหงเกินลมก็ไลเนาะัดผมตะพ้ดพตะพดนีน่แหละน้อยกับดักขณีนีน่คอยหยุดเฮาหยุดเฮาเลยเลยเนาะนี่ว่าเพลิแต่ยังน้อยกับิประมาณนี้หละแต่เกาแห้ติ๊กแลมิดตัดพป็นตัดเนาะแต่ขาวแบบ ผู้เท่าแต่เก่านะเกันตัดอยู่โฮมโกโก้เองนะโซนโกโยมเพลินเพื่อนนะเอามีตัดเฮ็ดเก็บเก็บเก็บเนาะตาเด็กน้อยตาจำบายอายุนะตาเด็กน้อยนี่อยู่ทา <c oughs> งบ้านนี่นะเขาจิตัดประมาณโหนึ่งแปดพันวันนี้ถ้าผู้เท่าผู้ใหญน่นี่ประมาณ 10, นะสิบพันภาษณีเนาะต้องเดือกกระตัดประมาณ อันนี้ตัดซาเนาะเพราะตัดมีเป็นตัดสองหัวสามหัวหนึ่งขหอนแล้วเดี๋ยวน้องอันนี้แหละเลยว่าตัดตัดตัดให้ละน้อยดิก็เป็นทรงเป็นนั่นขึ้นเนาะเบงานนี้ละน้อยกันเน็ตสมบูรณ์วัดผมทรงระเกียรมากะตัดสบายหนิตัดไปเลยก็ได้เน้ะเด็กน้อยจะตัดถ้าผู้ใหญ่นี่มีเป็นแน่นี่กันลองเหี้มหูไปเรื่อยๆนะเดี๋ว่าได้เป็นอาชีพสาม บาเบอร์เนาะอันนี้แหละเจอกันมักด้วยแต่สิไปได้บ่ลเรือไปด้วยจะเบิ่งไปด้วกันเนาะเห็นบอกลมแห้งขน้ามีฝุ่นไงกุ้มเลยแหละเพราะเฮิรนเพิ่นแคมทางขายขนมพร้อมอะไรวะตัดผมวันนี้เพิ่นก็เจอตัดลายมือเลยแต่ว่าไม่มีโอกาสจึกเธอนะที่นี่จะเล่นไททายทูทูทูไปเลยเลยจะเบิ่งภาพบันยาขาดไปน้วกันเนาะ เซึ่งหาสีมีเป็น,น,นเลยครับวัยศึใจเห็นหูไปเรื่อยๆเนี่ยนี่ก็ได้เห็นยูทูบในแนวอื่นเราไม่ได้ไม่ได้ว่าเป็นมาตเตล,ลือดอก่อยตัดไปเรื่อยๆนะตัดได้บ่นเนาะบอเลเริ่มมันสู้กับาาเล็มๆเพราะว่าใช้แบบเบิ้งนำยูทูบแล้วก็มาเฮ็ดเอาไปนี่นะแต่ว่าใครแน่มีมีเล็กน้อยคืทดลอง <c oughs> น,น่าจะเป็นนำ นิกน้อยนเละลายกว่าเนาะกว่าเอาได้เ็นหู้ไปดำนะแต่เก้เาแห้งตท๊กมีเป็นแล้วเพิ่นเธอไปตัดด้ยกะแเท่โรนเธอเลยตัดไปตั้นมามันร้อนเมื่อเดียผมมีอย่างนี้นี่แหละภาพบรรยากาศเนาะบางทีกะไปเวนแนวอื่นกันไม่ได้ท่ายดอกอ เจอกะได้ทายวิดีโอเฮเบิ้งเอก่าจสิเป็นภาพบรรยากาศอีแบบหนึงนะแ่ก็จม่ยอนุ่เพิานกระทูกระทูดแล้วนะอกับตาามนมีก็มักอยู่ได้อย่างหนึ่งมันลายนี่เราจเนี่อสิเอาตัวเลยหนึ่งวันเรกจะไปนขับรถเนี่ยนะครับผมก็มักแน่แต่เราต้องเลิกเอายังเลยอย่างหนึ่งนะ ว่าตัดผมนี่ก็อาชีพทำเงินเนี่ยหอแบบเฮาที่ต้องไปฮันมานี่เลยนะอเ,เอาอาชีพขับรถไปไปฮันไปนี่ตลอดมันก็จะไม่ได้อยู่แหละเนาะก็คือหัวจักกันแหละกระเบ,บิ้งตามตัวจริงไปว่าเห็ดไายบออันนี้ก็แบบเย็บเป็นแบบสร้ยสาธา,นานรณะไปเลอะเลยนะคือตัดผมนี่กับปลาเรือมาหาแล้วก็ตัดเถอะตัดนิดน้อยมันปลาเรือแบ นไ้ว่าเอาเงินเอาคำาเลือหรอกตัดนี่เลยเพิ่นเอาเฮิรมตันกับเป็นได้เอาแบบมือนี้ตัดแล้วอ่ะเพิ่นเอาเฮิรมเนาะอันนี้ตัวมาผักเสียงเอาเด้อนี่ฮตัดแ้วแล้เพิ่นเอาเิรมเสาเสาหกเสาแปดพันพอน้ยหแปดพันอันนี้คือนเอือเสาแปดพันอันนี้ก็เลยว่าเพิ่นเอาแต่หกพันเด้อันนี้ เราพันก็ไม่ได้เอาเอาประมาณนี้เนาะว่าเันไม่เอาไอรีกันน้ำจอเพื่อนเลนะก็เลยว่าเล็กน้อยๆเอากระส้วนทำได้ใส่กันนี่เป็นนี่เนาะว่ากระเทินซื้อต่ำเดียวมัก็ตัดไปเลยอตัดเท่อกันเนาะไม่ได้เนี่ยก็เลยมากมายเน้ะก็เลยมาหาตัดเถอะที่จริงเราจะได้ตัวมันแบบมีชาไปเนาะ แต่ว่าราคามันกะแพงกว่านี้นะตัวนั้นกสิโต๊ะรางวันห้าแสนบากเลยห้าแสนหกแสนมกกือนน,นี้แหละกะพันไปเนาะตัวมันดีๆเนี่ยด้นะ่ที่แสนแปดแสนกับมีมันก็สิแถมอุปกปรณ์บริเฮือนเ,นเนี่ยเยอะเลยว่า,ม,ามักบปมี่กัดจัดเพมันสิตัดนี่กมันเพื่อกับเป็นเบอร์ไปเป็นเบอร์มาในเพราะว่าทำตัดทำอ,อิฐ วิทนี่เขาใส่เบอร์หรือว่าเขามีใส่เบอร์ก็ได้เขาไทยเลยก็ได้มาตอนตีนพมมมาเลยครต้องเปลี่ยนเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งะครับเบอร์สองเบอร์สามวันนี้นะที่ตาเห็นไหมนี่ตัวสีเก็บเขามีแบบมันกลมกลืนกันเลยนะโซนเหมือนทางเทิงนี่ก็ไม่ได้เอาวีนะเอาเพินเลยเลยเอาเบอร์เสแล้วก็ใไ้ไไปโด หลังจากนั้นก็เก็บงานตำลังบองทีมันสัน้นมันยาวนะ,ออะแล้วก็ในอดีอยู่เนาะถ้าเป็นอาจารย์ทัดพรมกระบอกนี่เด้อพูดคำหูก็ได้อันนี้ก็เห็นหูไปเนานะหูหอบเน้นบอ่อรุ่นเมอร์ห <c> ร <ười> ือว่าแบ่งปันความหูไปนะข้างทับก็เก็บเก็บไปเล็กๆน้อยๆแล้วก็จ,จบพิธี กเคยตัดมาแต่ด้นด้นบน่ะผมเลยนะแต่นอกตัดเธอร้านน้อยนี่กกตั้งแต่เกิดจนใหญ่จนได้ประมาณห้าปีแล้วประมาณนี้ตัดแต่เราเน้นน้อยบน่ะตั้งแต่เกิดเลยน่าบ่เลยตัดมาเลยตัดเธอมได้เสียหายี่เลยเนาะเห็นหูเห็นหูมาเรื่อยๆนะเห็นหูผมร้านน้อยนี่จนใหญ่มาเลยนี่แหละ เราจะเป็นประสบการณ์นี้ย่างหนึ่งอยู่ความสูงจับมันไปแล้วนะเราก็ไม่ได้ตัดนำ้ำผึ้งเลยได้ไงยะต้ตองเดินค่อยตายเลยนั่นแลนะเราก็ถ้าตัดเป็นตัดนำ้ำผึอื่นกบให้ให้เลยก็งวงเป็นหนึ่งวิวไปตัดคำเขาเขาตัดหูเราเก็บเนาะคืเลยถ้าอันนี้ก็เลยซื้อตรงเดือมาแลนะ้วเออค่อยซื้อมาเลยเด้อก็เลยมาตัดได้เพิ่ย กตอนที่ค่อยไปตัดเฮยเราก็มีได้ให้ได้ห้องเเาก็เด็กเดียวมาตัดนําค่อยนี่แหละเาก็ไแม่โทรหาเตอร์อยู่นะค่อยว่างมนันไปถ่ายวิดีโอเนาะถ่ายทําได้นี่แหละ่ก็เลยได้ว่างนี่คยว่างก็ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งนะแล้วก็นั่งคือเห็นน่แหละมีสมอาคนเล็กน้อยให้เมเนาะจากมีแนวลิ้น น,นี่แบลื่นกันมาแล้วเน่าอะไรกันมันดื้อไม่ีแล้วอะีันเห็นกันเลยอะแบบเคยเรามีความผูกพันอย่างนรื่องยละไนี่แหละมันเด็กน้อยเนาะแบบเป็ต่แพงม่าง่ายๆอะไเอลยวก็เก็บๆไปเล็กๆน้อยๆวิ่บ้งเนาะแต่แบบผมมันยอนมาหนาะครับยสๆอ้ทั้งหมเนี่ย

Ờ. <laughs> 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 để chơi thì à, học là... sớm à, à, lên à. mà đi.